เอาเลยออมเอาเลยเออ เออ
กูก็กินนั่นมาม่าไปฟอสไปน้ำ
เออ
นิ่งน้อยได้หนึ่งสื่อวะ
เอาลำเลยออมเต็มที่เลย เอาลำลำลำ
มื้อนี้ ลาพักบ่ายเมื่อ
เอาเลเน่เต็มที่เลยเลเน่
รวยมานี่รวย
ออม
นั่งลง
เออเออ เออเออ สิได้ดีดเจ้าของ เดี๋ยว บ่ได้ออมเอ้ยย้อนแสง
ไปหมุนมาอยู่เอ้ย
หมุนจนได้คุณครูละค่ะ ดูน้องดูสินี่ อาการก็จะประมาณนี้นะคะหนาว เออ โอ้มะลินี่ ไม่ธรรมดาค่ะไม่ธรรมดา อ้าวไหว้สวยๆ ค่ะ